mình đồn đấy, sạch phải không? không bỏng, không ai, không có ai, không có ai, không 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 โอเคติดแก๊เปิดแก๊ยังไงพี่อ้นี้กี่ใส่ไหดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรไรอไรโอ้ยเร็วีโอ้ยกบอยฝากเกอยโอาโบอยโคบอยอยูเท่าไหร่แล้วเนี่ยมาแกงผมอ่ะ